จะมาแนะนำฟังก์ชัน last refresh ฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยตามเวลาอยู่บน report ของเรานะครับ ซึ่งหลายครั้งเวลาที่เราไป present ผู้ชมก็มักจะถามเราว่า report เนี้ยอัปเดตครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ซึ่งถ้าเรามีเวลามาสแตมป์อยู่บน report เราคำถามนี้ก็จะถูกตอบโดยโดยที่เขาอาจจะไม่ต้องถามเราเลย วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำไปด้วยกัน ก็มาที่ get data แล้วก็ไปที่ blank query ซึ่งตัวนี้เราจะสร้าง query เปล่าขึ้นมา ก็มาที่ advanced editor เดี๋ยวเราจะก๊อปโค้ดมาใส่นะครับ โค้ดตัวนี้ก็ก๊อป let in มานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ query กัน เป็นเรียกว่าเป็นภาษา M นะครับ paste เสร็จปุ๊บก็กด done ก็กด close and apply นะครับ ก็รอมัน apply สักครู่หนึ่งก็จะขึ้น table มาอยู่ด้านขวา ก็ตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกเอาออกมาใช้ได้ แต่มันก็จะเป็น format ของระบบโดยที่ดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ซึ่งเราจะเอามาเปลี่ยน format มันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างสูตรทับอีกที ก็เดี๋ยวสูตรนี้เดี๋ยวผมจะวางไว้คู่กันนะครับ ก็ให้เรามาสร้างที่ modeling แล้วก็ new measure ขึ้นมาใหม่ สร้างสูตรขึ้นมา แต่ตรงเนี้ยเราอาจจะต้องไปแก้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะแก้ field เดี๋ยวผมจะขอแก้ field นะครับ แล้วก็ field ตรงนี้จะต้องแก้ชื่อให้ตรงกับใน query เพราะมันจะไปอ่านค่าจากตัวนั้น ถ้าตรงนี้ไม่ตรงจะทำให้เกิด error ได้นะครับ แล้วตรงนี้เราสามารถแก้ได้เป็นวันเดือนปีก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กด enter สูตรตัวนี้เราสามารถเอามาใช้ได้แล้วนะ ก็กดถูกมา ตรงนี้เราสามารถเอามาเปลี่ยนเอามาตกแต่งได้แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน หวังว่าหลังจบคลิปนี้ก็จะสามารถเอาฟังก์ชันตัวนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ หรืออยากให้นำเสนออะไรเพิ่มเติม ส่วนในคราวหน้าเราจะเอาเทคนิคอะไรมาแชร์กันก็ติดตามกันได้นะครับ